พรญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพพระอธิการอดิศรคัมภีรธรรมโมก็จะมานำเจ้าปีทองนะครับ ออกจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ ก็ยอดบริจาคครบแล้วนะครับ เราจะนำเจ้าปีทองนะครับ ซึ่งเป็นวัวเพศเมียนะครับ พันธุ์ไทยใหญ่นะครับ สีออกขาวนวลนะครับ มีรูปพรรณสันฐานตามที่เห็นดังภาพดังวิดีโอนี้นะครับ เราจะขึ้นรถไปนะครับ ทำพิธีที่วัดสระแก้วนะครับ ไปรถลอย อยากจะตามน้องปีทองไปนะครับ อย่างกระชั้นชิดติดติด ขอบรถเลยนะครับ และในวันนี้นะครับ เราก็ จะไปทำพิธีไถ่ชีวิตโค ปีทองนะครับ ที่โรงฆ่าสัตว์นะครับ ก็จะมีหมูด้วยนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารมากครับ เพราะว่าเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์แล้วก็เกิดมาใช้วิบากกรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเจ้าปีทองนะครับ ตามขึ้นรถไปติดๆเลยนะครับ ณจุดๆนี้ครับ นี่ก็เป็นโรงฆ่าสัตว์นะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีประกาศจากเทศบาลตำบลพรเจริญด้วยนะครับ ก็ถูกสุขลักษณะถูกสุขอนามัยทุกอย่างนะครับ เราก็มาไถ่โคที่นี่เป็นประจำนะครับ แล้วก็มา ใกล้ถึงวัดแล้วนะครับ
เป็นหยังคือว่าเอา ไว้ที่แบบพร้อมที่สิออกเงินออกซ่าน
ทีนี้เราก็นำเจ้าปีทองเข้าคอกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำพิธีกันนะครับสักครู่นะครับ
พ่อก็ยืนตรงนี้กับขา มาตรงนี้กันหน่อยก็ได้ แล้วมัน
อยากให้คนใหม่ๆเข้าอ่ะ
ใหม่หมดแหละ
อันนี้กินพอแล้ว
ได้ไหม หมดไหมเอ็ก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาคนได้วัวถ่ายรูปบนตู้
ตรงไหนได้ ตรงนี้ใช่ไหม เอาไป ยมถ่ายไปแล้วใช่ไหมครับที่แล้ว นั่งนั่ง
อีโม่
มีออกไป
โม่ โม่โม่โม่ มันออกมาเนี่ย
ไป
โม่โม่มานี่โม่ไอ้โม่มานี่ ยัง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ข้าวขึ้นค่ะ
ก่อน
ก่อนพุทธมา มากชนท่านทั้งหลาย ปวงข้าจะบรรยายเรื่องวัวควายให้ท่านฟัง วัวควายสัตว์มีคุณ
ช่วย
เกื้อหนุนพวกเรามา
นี่ใส่ใส่นี่
เป็นแรงช่วยไถนา ปลูกข้าวปลา ไรนาสวน ทางช่วยลากเวียนคนเสบียงตามประสงค์
รับใช้
ด้วยใจมั่นคงไม่คดโกงไม่ท่วงทุน
พอแก่
เราหมดคุณค่า
เขาก็พา
เอาไปขาย ปลิดชีพชีวาวายและเนื้อขายให้คนกิน ชีวิตน่าสงสารขอกราบกรานท่านทั้งหลาย ให้ชีวิตให้เราตายพวกวัวควายผู้มีคุณ ผลบุญที่เราทำจะหนุนนำอานิสง
ช่วยเสริม
เติมหนุนส่งให้เราคงความเจริญ เมื่อตายไว้ชีวา บุญนำพาขึ้นสวรรค์ เชิญชวนทุกทุกท่านมาช่วยกัน ร่วมทำบุญ ไถ่โค ในวันนี้ให้สุขีกันทั่วหน้า ไว้ไว้พวกเรามา ใครชักช้าเสียใจเอ่ย
ใครชักช้า
เสียใจเอ่ย สราชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสทารคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาพทันตา อวิคิตจิตตาภริตังพนันตุ สาเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมดรุวนาคาเนเคหวัตุหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทรวิสเมยกคันทัพพนา คา เตียทันตาสันติเกยมุนิวรวัจนังสาทโบเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมภรันตาธรรมสวนกาโลอายัมภรันตาธรรมสวนกาโล อายัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
ปัจจตัง
เวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโต
สาวกสังโฆอาหุเนยโย
ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย
อนุตตรัง
ปุญญาเขตังโลกัสสติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปัทวิปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยัญจักขุทธวิหาเรมุทิวสังเยพรามุนาเวทกุสะอธรรมเมเตเมนะโมเตจะมะปาลยันตุนามัตถุพุทธานังนะมะอุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสภริตตโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจะขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปภาโสตังตังนามาสามิหาริสวรรณปทวิปภาสังตยัญจะคุตทาวิหาเรมุรติงเยพรามุนหาเวทกุสะพระธรรมเมเตเมนะโมเตจะมะปาลยันตุนามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังโมโรจะวาสมกัปปเยติ กล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
โคทานานิ
โคทานานิ
สปาริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
โคทานานิ
โคทานานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
โคปีทองตัวนี้
โคปีทองตัวนี้
แด่คณะสงฆ์
แด่คณะ
ขอคณะสงฆ์
ขอคณะสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
โคปีทองตัวนี้
โคปีทองตัวนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้ง
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
เชือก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  เชือกป้าอะนะ
ซองเดี๋ยวก่อนก็ได้
เก็บซองก่อน
ซองเดี๋ยวก่อน
พ่อพ่อ
ซองเอาเชือกอย่างเดียว
เอาเชือก
เชือก
เอา
เชือกอย่าง
เก็บซอง
เชือกเออ
เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นเอาไว้ก่อน
มองกล้องก่อน
มัน มันดับไป
มาสิ
นั่นเก็บไว้ก่อน
ซองเก็บไว้ก่อน
ไม่ได้แตะ
เชือกกระเป๋า
โอเค โอเคอ่ะกล่าวคำ
อธิษฐาน
อธิษฐาน ซองอยู่ในซอง ที่มา
คุณตาอ่านได้ไหม
นกแล้วครับ
นวด
นกผ้าเบาเลย
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อพิจิตรยังที่สาร
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
สาบานตน
สาบานตน
ต่อหน้าพระรัตนตรัย
ต่อหน้าพระรัตนตรัย
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
อริยสงฆ์และเทวดา
และเทวดา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทั่วสากลโลก
ทั่วสากลโลก
อันได้แก่
อันได้แก่
พระแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิม
พระกสิติคัน
พระกสิติทัน
โพธิสัตว์
โพธิสัตว์
ท้าวมหาพรหม
ท้าวมหาพรหม
พระอินทร์
พระอินทร์
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
ท้าวจตุมหาราช
ท้าวจตุมหาราช
ทั้งสี่
ทั้งสี่
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ทั้งเก้า
ทั้งเก้า
พญาสุวรรณนาคราช
พระยาสุวรรณนาคุราช
พญายมราช
พระยายมราช
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
พระศิวะ
พระศิวะ
พระแม่อุมาเทวี
พระแม่สุวา วาทีวี
พระนารายณ์
พระนารายณ์
พระแม่ลักษมี
พระแม่ลักษมี
พระแม่สุรัสวดี
พระแม่สุรัสวดี
พระยาโคนนทิ
พระยาโคโนทิ
แม่โคกามเทนุ
แม่โคกามเทนุ
ที่เปิดยาก เอามือ ตลอดจน
ตลอดจน
พระเสื้อเมือง
พระเสื้อเมือง
พระทรงเมือง
พระทรงเมือง
เสื้อวัดเสื้อวา
เสื้อวัดเสื้อวา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าป่าเจ้าเขา
รุกขเทวดา
รุกขเทวดา
และพระภูมิเจ้าที่
และพระภูมิเจ้าที่
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ว่า
ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะนำโคตัวนี้
จะนำโคตัวนี้
ชื่อว่า
ชื่อว่า
ปีทอง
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 ไปเลี้ยงดู
ไปเลี้ยงดู
อยู่ในความรับผิดชอบ
อยู่ในความรับผิดชอบ
โดยจะไม่มีการฆ่า
โดยจะมีไม่มีการฆ่า
และขาย
และขาย
โดยเด็ดขาด
โดยเด็ดขาด
จะเลี้ยง
จะเลี้ยง
จนกว่า
จนกว่า
โคจะตาย
โคจะตาย
ตามอายุขัยของมัน
ตามอายุขัยของมัน
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ผิดคำสาบาน
ผิดคำสาบาน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ให้ให้ข้าพเจ้า
เอ่ยอ้างพระนามมา
เอ่ยอ้างพระนามมา
จงลงโทษข้าพเจ้า
จงลงโทษข้าพเจ้า
ให้มีอันเป็นไป
ให้มีอันเป็นไป
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนะอุปคัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังชัยสิทธิธนังลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
สาธุ
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ในวันนี้นะครับเราก็ทำพิธีไถ่ชีวิตโคปีทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้ด้วยขออานิสงส์แห่งอายุวรรณสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงสำเร็จเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ